สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเบียร์โมเดลนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวน้องใหม่นะครับ กับรถไถนะครับว่าต่อถึงไหนนะครับทำด้วยแอร์นะครับ ครับ เดี๋ยวจะให้น้องพีพีรีวิวรถดำคันใหม่นะครับ เอาครับ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
นะครับ อันนี้มันอยู่กับน้องใหม่แดง อันนี้เบิกกระบะได้ครับ
นี่ครับ น้องใหม่ของเราเป็นรุ่น Isuzu นะครับ ใช่ไหมครับ Isuzu
เจ้านี้ก็เป็น
Robocop นะครับ
ใช่โบโกคอ
นี่ก็
โบโกคอ
สีแดงนะครับ แรงฤทธิ์ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณคุณอยากดูตรงนี้ก็ดูได้ครับท่อแดงครับ
ท่ออะไรครับ
ท่อแดง
ท่อเฟสห้านะครับ
ใช่
อ่า แล้วก็รถไถของเราก็นี่เลยนะครับ รถไถเรา
ใช่
ก็
อันวันนี้ไม่ได้เดินดินครับวันนี้เดินทราย
ตู้แอร์ยังไม่เสร็จนะครับ นะครับ วันนี้ไม่ได้วิ่งดินนะครับ อ่า
ใช่
อ่า
วันนี้วันนี้เราจะมาถ่ายกันเฉยๆนะครับ
ถ่ายรีวิวใช่ไหมครับ นี่นะครับ น้องใหม่ของเราก็
ใช่
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับผม นี่ก็รถไถนะครับ
นี่ครับ
นี่น้องใหม่ของเราก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ
ยกได้
รถ
อันนี้ก็ยกขึ้นไม่ได้พอสมควรเลยครับ
<laughs> รถไถใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้องใหม่ของเราก็เลี้ยวกระจก
ถ้าท่านผู้ชมอยากดูข้างหลังทุกคนก็ดูได้เลยครับ
นะครับผม ครับอ่าครับหันเลยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ เป็นระแนงสูงนะครับ คันนี้ ถังน้ำมันเลด แคปเลด กระบะแปะเลดนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ กันชนยืดนะครับ เลดเหมือนกันนะครับ กระจกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ขออภัยด้วยเพราะไม่ทันได้ทำหน้าปกนะครับ
<laughs> ก็อะไรแต่งก็อาจจะไม่แต่งเยอะนะครับ เพราะว่าคนขับยังมือใหม่ใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
อันนี้ไม่รู้ว่ารถไถทำไมมันมีที่เกี่ยวด้วยครับ
อ้าว ก็ใส่ผ่านไงครับ
ใช่ครับ
ครับผมสำหรับ
ถ้าทุกคนอยากดูตรงที่มันเป็นอันนี้ก็ดูได้ครับขยับล้อได้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม ก็จะภาพมืดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้ครับ
สวัสดีครับ